กรณีที่ผมจะไปร้องรัฐประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับถือเป็นเคสตัวอย่างที่สวไม่ควรจะกระทำคือการโดดมาเล่นเกมการเมืองเองผมเชื่อว่าช่องทางนี้นะครับน่าจะ ได้รับการตรวจสอบนะครับทำความจริงให้ปรากฏได้รับความยุติธรรมมากกว่านะครับก็เลยจะไปยื่นต่อท่านประธานรัฐสภา คือลำพังไปแค่นะครับพบปะกกตแล้วมีกกตมาโอบนะครับมากอดกันเนี่ยนะครับก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วถ้าคุณเอาหลักฐานหอบเอาหลักฐานนะครับที่เกี่ยวกับหุ้นสื่ออ้างว่าเป็นนะครับหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสามคือการทำตัวให้ฝักใฝ่พรรคการเมืองนะครับยอมตนให้อยู่พรรคภายใต้อานัตของพรรคการเมือง กรณีหุ้นสื่อคุณพิธาเนี่ย มันมีการไปร้องไว้อยู่แล้วโดยเฉพาะนายเรืองไกรซึ่งนายเรืองไกรสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ตรงข้ามพรรคก้าวไกลตรงข้ามคุณพิธานะครับการที่คุณเอาข้อมูลไปสนับสนุนข้อกล่าวหาตามที่นายเรืองไกรเขาไปยื่นนะครับเอาข้อมูลไป support นายเรืองไกรหรือคนอื่นๆเกี่ยวกับหุ้นสื่อ ถือเป็นนะครับมองอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเป็นการฝักใฝ่พรรคการเมืองยอมตนให้อยู่ภายใต้อานัตของพรรคการเมือง คุณมีอำนาจในการโหวตลงฉันทามติลงมติแล้วนะครับอยากโหวตไม่โหวตก็ว่ากันไปแต่ผมก็ถ้าผมเรียกร้องได้ขอร้องได้ก็อยากจะให้สวทั้งหลายนะครับยึดเอามติของมหาชนเป็นที่ตั้งเขาเลือกใครมานะครับควรจะอย่าสวนกระแสอย่าสวนมติสังคม
เห็นข่าวว่าทางด้านของทนายอั๋นจะมีการเดินทางไปที่รัฐสภาเพื่อยื่นหนังสือต่อท่านประธานวันนอร์ค่ะ ให้ตรวจสอบสวประเด็นหุ้นสื่อของคุณพิธารายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าคือตามที่นะครับตามที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับผมเองได้ไปยื่นนะครับต่อประธานวุฒิสภา เพื่อให้ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับพฤติกรรมของสวเสรีสุวรรณภานนท์สวกิติศักดิ์ นะครับพร้อมผู้จำนวนหนึ่งที่ได้ไปอาศัยอำนาจที่ตนเป็นนะครับการมาธิการเกี่ยวกับการเมือง นะครับแล้วไปอ้างว่าไปยื่นหลักฐานเพิ่มเติมกรณีหุ้นสื่อของคุณพิธา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ ที่ไม่เหมาะสมแล้วแหละนะครับเพราะว่าไปยื่นไปก็คือลำพังไปแค่นะครับพบปะกกตแล้วมีกกตมาโอบนะครับมากอดกันเนี่ยนะครับก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแล้วถ้าคุณเอาหลักฐานหอบเอาหลักฐานนะครับที่เกี่ยวกับหุ้นสื่ออ้างว่าเป็นนะครับหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสามคือการทำตัวให้ฝักใฝ่พรรคการเมืองนะครับยอมตนให้อยู่พรรคภายใต้อานัตของพรรคการเมืองทำไมต้องพูดอย่างนั้น เพราะว่านะครับ สวเองกลุ่มเนี้ยนะครับจะต้องรู้หรือควรจะรู้อยู่แล้วว่านะครับกรณีหุ้นสื่อคุณพิธาเนี่ย มันมีการไปร้องไว้อยู่แล้วโดยเฉพาะนายเรืองไกรซึ่งนายเรืองไกรสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ตรงข้ามพรรคก้าวไกลตรงข้ามคุณพิธานะครับการที่คุณเอาข้อมูลไปสนับสนุนข้อกล่าวหาตามที่นายเรืองไกรเขาไปยื่นนะครับเอาข้อมูลไป support นายเรืองไกรหรือคนอื่นๆเกี่ยวกับหุ้นสื่อ ถือเป็นนะครับมองอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเป็นการฝักใฝ่พรรคการเมืองยอมตนให้อยู่ภายใต้อานัตของพรรคการเมืองขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสามนะครับผลทำให้สิ้นสุดสมาชิกภาพความเป็นสวนะครับซึ่งส่วนนี้นะครับผมไปยื่นไว้ที่ต่อประธานวุฒิสภา เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ก็ต้องเข้าใจแหละนะครับบริบทตรงนั้นมันอาจจะไม่เอื้อในการที่จะ ให้ท่านประธานวุฒิสภาดำเนินการอย่างสะดวก เมื่อนะครับประธานเมื่อสภาเปิดประชุมมีเราได้นะครับประธาน ผู้แทนราษฎร โดยตำแหน่งเขาจะเป็นประธานรัฐสภาแล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าช่องทางนี้นะครับน่าจะ ได้รับการตรวจสอบนะครับทำความจริงให้ปรากฏได้รับความยุติธรรมมากกว่านะครับก็เลยจะไปยื่นต่อท่านประธานรัฐสภานะครับ